ทำถึงบักจ่อยโจอี้ภูวศิษฐ์บุกกรุงร้องเพลง นิดหน่อย ไม่เกรงข้าศึกออกตามหาแม่ปรางเมียรัก ทำเอาฮือฮากันทั้งโซเชียลเมื่อจู่ๆชาวบ้านต่างพบเห็นชายฉกรรจ์สามคนแต่งตัวย้อนยุคอย่างชาวบ้านบางระจันมาเดินปะปนกับผู้คนในเมืองกรุง ทั้งขึ้นวิน ขึ้น เอ็ม อาร์ ที กินหมูปิ้งไก่ปิ้ง ร้องรำทำเพลงม่วนม่วนจอยจอยอยู่ใจกลางกรุงทำเอาชาวเน็ตพากันสงสัยว่าชายสามคนนี้เป็นใครกันแน่ ทำไมหน้าคุ้นๆ และทันทีที่ชายคนหนึ่งเปล่งเสียงร้องออกมา อยากให้เธอรักฉันหน่อย รักฉันนิดหน่อย ทำเอาบุคคลที่พบเห็นต่างร้องอ๋อ ชายผู้นั้นไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นนัก ร้องหนุ่มเลือดอีสานขวัญใจมหาชนอย่าง โจอี้ภูวศิษฐ์ที่ลงทุนเปลี่ยนลุคทาฟันดำเดินร้องเพลงตามจุดต่างๆอย่างกับหลุดมาจากมิวสิกวิดีโอเพลงของตัวเองเพื่อมาตามหาแม่ปรางเมียรัก ซึ่งลงทุนเดินทางมาจากหมู่บ้านโพนทรายเมื่อ สามร้อย ปีก่อนมาถึงกรุงเทพมหานครปี สองพันยี่สิบสี่ เรียกได้ว่าทั้งเล่นใหญ่ทำถึงแบบไม่แคร์ชื่อเพลง และหากใครบังเอิญพบเห็นชายฉกรรจ์ที่มีลักษณะดังกล่าว อย่าลืมช่วยเขาตามหาแม่เมียรักให้เจอด้วยนะ หรือสามารถไปรับชมความรักของบักจ่อยโจอี้แม่ปรางเมียรักได้ในมิวสิกวิดีโอเพลง นิดหน่อย ที่ YouTube จีเนียร์ภูวศิษฐ์อนันต์พรสิริ ชื่อเล่นโจอี้ เกิดวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นนักร้องนักดนตรี นักแต่งเพลงจากจังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบันเป็นศิลปินสังกัดจีนี่เรคคอร์ดในเครือแกรมมี่ ภูวศิษฐ์อนันต์พรสิริ หรือเดิมชื่อว่าจักริดขำจิตเปลี่ยนชื่อเนื่องจากชื่อเก่ามีคนบอกว่าเหมาะกับคนบวชเป็นพระ อยู่ในศาสนาภูวศิษฐ์จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด เริ่มแรกประกอบอาชีพครู จากนั้นเริ่มเข้าสู่เส้นทางสายดนตรีด้วยการเข้าประกวดในรายการ The Voice Thailand ฤดูกาลที่ เจ็ด อยู่ในทีมของปองกูล สืบซึ้งจบรายการกับตำแหน่งรองชนะเลิศ หลังจากนั้นได้ทำงานเป็นนักดนตรีสมทบกับปองกูลกว่า สอง ปี ผลงานซิงเกิลแรกชื่อเพลงว่ามนุษย์ต่างดาวและได้มาเป็นศิลปินสังกัดจีนี่เรคคอร์ดในเครือแกรมมี่มีผลงานแรกกับสังกัดคือเพลง ดวงเดือนที่มียอดชมใน YouTube มากกว่า หนึ่งร้อย ล้านครั้ง รวมถึงเพลงที่สองนะหน้าทองก็มียอดชมใน YouTube มากกว่า หนึ่งร้อย ล้านครั้งเช่นกันภายในเวลา สอง เดือนเดือนพฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภูวศิษฐ์มีผลงานอัลบั้มแรกชื่อ Moon Rising รวมถึงมีคอนเสิร์ตในรูปแบบ virtual ที่ชื่อ ดี อาร์ เจ Present The Journey of Moon Rising Joey P H U W A S I T Virtual Concert เดือนสิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปล่อยซิงเกิลแรกหมาคาบเกือบซิงเกิลแรกในอัลบั้มโพนทรายสไตล์ซาว ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจในอำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นบ้านเกิดของภูวศิษฐ์ ภูวศิษฐ์ได้รับอิทธิพลการร้องเพลงจากแบงค์ ปรีติจากวงแคลชรวมถึงเขาได้ฝึกการร้องเสียงสูงจากโต ซินลี่ฟูแห่งวงซินลี่ฟูฝึกร้องหมอลำจากไหมไทยหัวใจศิลป์และมนแคนแก่นคูณภูวศิษฐ์ถนัดเครื่องดนตรีอยู่สองประเภทคือกีตาร์และพิณเริ่มฝึกเล่นกีตาร์จากการฟังเพลงของโลโซ เสือธนพล ซินลี่ฟูบอดี้สแลมบิ๊กแอสแคลชเขามีส่วนร่วมในการแต่งเพลงยังได้เล่นพิณเพื่อแสดงตัวตนในเพลง